สวัสดีค่ะ ชื่อดวงพรสุธรรมวิจิตรค่ะ ทำธุรกิจบีมอไลท์ แล้วก็ร้านเสริมสวยค่ะ ทำไมถึงเข้ามาธุรกิจบีมอไลท์ เริ่มจากการที่ตัวเองมีสุขภาพไม่ค่อยดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะ แต่พอมาช่วงโควิดก็ อาการแบบว่าเริ่มหนักขึ้น เริ่มจะทำงานไม่ค่อยไหว ก็มีพี่เขามาแนะนำ บอกว่าให้กินผลิตภัณฑ์บีโมไลท์ก็ถามว่ามันคืออะไร ก็มานั่งอ่านก็เป็นสมุนไพรไทยและจีน ก็ไม่มาอ่านดู ก็ จะกินบีโมเน่ค่ะ เพราะมันจะตรงกับโรคที่เราเป็น พอกินแล้วร่างกายก็เริ่มดีขึ้น แต่เห็นผลเร็วมากค่ะ กินประมาณ 3-7 วันเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นกระปรี้กระเปร่าขึ้น จนแบบว่าลูกค้ามาเจอที่เราเคยเหนื่อยเคยหอบ ลูกค้าก็จะถามว่าแอนกินอะไร ทำไมดูสุขภาพดีขึ้น แข็งแรงขึ้น หน้าตาสดใสขึ้น ก็บอกว่าเนี่ยแอนกินตัวนี้นะ ลูกค้าก็ สั่งบอกว่าสั่งให้พี่ด้วย เพราะพี่มีอาการแบบนี้แบบนี้ หลายๆคนก็จะมีปัญหาคล้ายๆเรา ก็สั่งมาลูกค้าก็ตอบโจทย์ว่าลูกค้ากลับมาสั่งอีก กลับมาสั่งอีก อย่างเงี้ย 2 ครั้ง 3 ครั้ง เราก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราทำเป็นธุรกิจมันน่าจะไปได้ดี สินค้าดีผลิตภัณฑ์ดี ทานแล้วเห็นผล เหมือน ก็เลยมาศึกษาค่ะ ศึกษาว่าแผนการตลาดอยู่ยังไง แล้วก็เข้าไปดูที่บริษัทโรงงานที่ผลิตยา ก็ยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้คุณภาพดี ก็เลยตัดสินใจว่าต้องทำเป็นธุรกิจ มันจะมีรายได้เพิ่มให้เราอีกช่องทางหนึ่งอะค่ะ แต่อันนี้นะ เห็นพี่เขาใช้กันอยู่ แต่แอนก็ยังไม่ได้ใช้ ถึงพี่ก็บอกว่าซื้อไปก็แบบมีขนาดทดลอง ลูกค้าก็ซื้อแบบเป็นซองไปก่อน พอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งกลับมาทำผมอีก ถึงแอนถามว่านั่งยืนมองไดผมแกมองทางกระจกทำไมยายนี่มันหน้าขาว ปกติหน้าดำเพราะตากแดดกรีดยาง <laughs> ทำไมมันหน้าขาววันนี้ แล้วก็หน้าตึงด้วย แล้วก็อดไม่ได้ก็เลยต้องถาม ว่าพี่ทำไมพี่หน้าขาวขึ้นอะตอนนี้หน้าพี่ตึงด้วยนะก็บอกว่าก็ใช้ครีมกันแดดเธอไงวะ <laughs> ก็บอกอุ้ยฉันต้องใช้เราไม่ได้แล้ว <laughs> ต้องใช้ก่อน ไม่แนะนำแต่เราไม่ใช้ไง เราเห็นว่ามันขาวมันลอย แต่พอเห็นเขาหน้าตึงเพราะว่าพอเราไปอ่านว่าโอ้มันใช้ได้หมดเลยว่าแบบกลางคืนก็ใช้ได้กลางวันก็ใช้ได้ ทาใต้ดวงตามันก็ลดรอยขอบตาดำลดริ้วรอยด้วย เหมือนเป็นบำรุงด้วยค่ะ เวลาเหงื่อไหลเพราะปกติแอนใช้ของแบรนด์อื่นอยู่แอนจะเป็นคนที่แบบไปถูกแดดแป๊บเดียวหน้าก็ดำแล้วแต่แอนก็จะใช้ครีมกันแดดประจำ ก็จะใช้ของแบรนด์อื่นอยู่เวลาเหงื่อออกก็มันจะเข้าตาแล้วก็แสบตาแต่ตัวนี้แอนคือทาได้หมดเลยทาตรงแบบ เปลือกตาขอบตา พอตื่นมาหน้าเราก็จะแบบใสเนียน
ลูกค้าสวยไม่ได้เลยใช่ไหม
ภาษา ลูกค้าสวย ลูกค้าสวยกว่าเพราะเราแนะนำให้ลูกค้าใช้แต่เราไม่ใช้ สวัสดี
ตอนนี้ก็เลยกลับมาใช้ตลอด
ใช้ตลอดเลยอันนี้แบบพกพานะอยู่ที่บ้านจะใช้เป็นหลอดค่ะ เราทั้งทาแบบที่คอเป็นผิวแล้วแห้ง ถ้าถูกแดดผิวแห้งก็แบบทามันจะผิวมันจะชุ่มชื้นขึ้นมาทาครีมทาผิวแล้วก็ทาครีมกันแดดทา อีซาลีนครีมกันแดดของบีมอไลท์นะคะ ท่านที่ รับชมคลิปนี้อยู่ก็อยากจะแนะนำนะคะถ้ามีปัญหาสุขภาพด้านไหน ไม่ว่าจะเกี่ยวกับ ร่างกายหรือว่ากระดูกหรือว่าความดันหรือว่าโรคต่างๆก็เข้ามาศึกษาได้นะคะลองเปิดใจทานดูค่ะ สำหรับผู้ที่ รักสวยรักงามรักสุขภาพผิวก็เราก็มี เป็นชุด อาบน้ำครีมทาผิวครีมกันแดดแล้วก็คอลลาเจนบำรุงผิวนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์บีมอไลท์ไปด้วยนะคะ